ช่วงนี้สนับสนุนโดยเครือข่ายเข้มข้นสหกรณ์เข้มแข็ง ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมากรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เดินหน้าพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์เพื่อเพิ่มโอกาสทางการแข่งขัน เป็นการก้าวเข้าสู่ระบบเกษตรอุตสาหกรรมที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น GAP GMP ISO รวมทั้งมาตรฐานสินค้าสหกรณ์ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในวันที่ 31 ธันวาคม 2558
เพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมาเนี่ยกรมได้เริ่มต้นตั้งแต่การปรับระบบส่งเสริมสหกรณ์หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า CPS ที่มาที่ไปของหลักนี้ก็คือทำให้การทำงานเรามีความใกล้ชิดกับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์มากขึ้น
นอกจากนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ยังเดินหน้าสร้างเครือข่ายด้วยการเปิดศูนย์กระจายสินค้าทั้งในระดับจังหวัดไปจนถึงต่างประเทศ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบสหกรณ์ไทยพร้อมก้าวต่อไป ด้วยการสร้างตราสัญลักษณ์สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์เดียวกันทั้งประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค และสามารถแข่งขันกับสินค้าอื่นได้ดียิ่งขึ้น
กรมจะเป็นเจ้าภาพจัดช่วง 15-19 กุมภาพันธ์ 2556 ที่เราจะเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดมหกรรมสหกรณ์อาเซียน ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราให้การรับรองสินค้าสหกรณ์ไปหลายพันชนิด มันก็จะเกิดน้ำหนักในการที่จะมีสินค้าเหล่านี้เข้ามา
ซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์มีนโยบายที่จะพัฒนาคุณภาพสินค้าและธุรกิจของสหกรณ์ให้เกิดความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นต่อไป เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งสอดคล้องกับวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์โดยสำนักพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ได้ดำเนินโครงการมารวม 25 โครงการ ที่จะสนับสนุนให้สหกรณ์และสมาชิกเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ รวมถึงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนสามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ